กันไป มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ห่างหายไปนาน คิดถึงแฟนคลับยกยอยกยอ ยอดวิวทะลุ สองพัน ละ คลิปยกยอ เมื่อกี้ได้เปิดบินไปแล้ว สองตัวใหญ่เราไม่ทัน อ่ามาดูกัน ได้ชมคลิปที่ชอบอีกแล้ว ตากล้องก็ไปฉีด วัคซีนมาแล้ว เข็มแรก <laughs>
ที่ไหนมา
ลำลูกกา โรงพยาบาลลำลูกกา
ฉีด
ฉีด
เอสต้า
แอตตา หกสิบขึ้นก็ให้นี้หมด พวก ห้าสิบกลางกลางลงก็ให้ชิโนแวค <laughs> ทำไงได้วะ
พอไฟเซอร์มาแย่งกันยังกับอะไรเลย
โอ้ประชาชนคงไม่ได้หรอก
ได้มันฉีดให้พวกเขาก่อน
ใช่ ยังไงก็ทางโน้นก็ได้หมดก่อน
ร้ายกาจ มันเกินไปบางที
ทำไงได้ อ่ะมาดูปลากันต่อดีกว่า ฟ้าบเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้ว สวยๆเลย สองตัว แม่น้ำยุบลงมานี่เป็นอันว่ายอนี่ได้ผลแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ พวกแหพวกอะไรนี่บ่นอึบเลยไม่มีปลา ได้แล้วครับเปิดบินไปแล้วครับ นี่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  บอกแล้ว พี่น้องชาวยกยอ ได้ชมได้ชม อ่า คลิปสวยๆได้ปลา ปลานิลปลานิล ปลาตะเพียนปลานิล สบาย
เพียนเยอะเนี่ยมันกินผักบุ้ง
อ่าวันก่อนเมื่อสองวันสามวันนี้ก็มางมหอย ถ่ายคลิปงมหอยไปอยู่สองวัน อ่าเป็นไงลุ้นเลย เจอตัวใหญ่เอ๊ะตัวใหญ่บักเอฟเลยนั่นแน่นั่นแน่ท่านผู้ชมโอ้โห ไม่อยากจะพูดมาแล้วเห็นชัดๆแล้วเอาถุงมือแม่มาอีก
ถึงไม่ลงมาผมก็ไม่แน่ใจว่าข้างมัน
เอออ้าวอ้าวอ้าวเห็นแล้ว โอ้สวยงามสวยงาม สวยสวยสวย สวยสวยสวย
ที่ไหนมี
สวยสวยสวย เออสดใสซาบซ่า ไม่อยากรู้ว่าเราเดินผ่านอยู่เนี่ยมันมันเข้ามาได้ยังไง เราเดินอยู่ยุ่งๆกันเนี่ยเนาะเห็นขาเราอยู่เนี่ยมันก็ยังกล้าเข้ามา มันคิดว่าโยนเหยื่อให้มันเนี่ย พวกลงแหนี่โอ้นั่งเงียบกลัวแต่ปลาจะหนีมันไม่ใช่ มาดูยกยอดิ
ผมเวลาทอดแหผมก็เอาอะไรโยน
นะ
นี่มันต้องฉีดให้
ดูครับมีปลากระดีติดมาแล้วสองตัว ไม่เอาปลากระดีปล่อยไป เอาตัวใหญ่ดีกว่า เห็นเลยวันนี้จะได้ชมคลิปสวยๆยกยอ ห่างหายไป เป็นเดือนเลยท่านผู้ชม เพราะน้ำลึกยกไม่ได้พอน้ำแห้งเราก็ยกได้
หวังว่าหวังว่าคงไม่มีปลาใหญ่นะเพราะไม่ได้เอาปากใหญ่ลง
โอ้น่าจะเอามาลองนะไอ้สวายยังมีนะ
ก็ไหวมี
เออเห็นโอ้ยมีกระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับท่านผู้ชมสามตัวที่สวยเลยโอ้ยปลาสวยว่ะปลาสวยสวย
ได้เลย
โอ้อ้วนปักเลยอะ
อืม
ตัวกลมเลยฮะ
ตัวอ้วน
โอ้ท่านผู้ชมสวยงามสวยงามสวยงามสะอาดด้วย
เออ
โอ้ไม่มีขยะเลย
เออ
ปลาล้วนๆปลาล้วนๆท่านผู้ชมนี่แหละ
อืม
เห็นแล้วคลิปสวย
มีตัวมีตัว
ๆมีตัวมีตัว
ทอดแหร้องไห้อย่างนี้
เออทำไมเขาไม่ได้เลย เออโยนแต่ฝั่งนู้นนะก็ไม่ได้โยนฝั่งนี้นะ
<laughs> ฝั่งไหนก็มี
เงียบกิ๊บเลย
ฝั่งนู้นก็มี
เออ
เออผมไปยกฝั่งนู้นก็มี
ถ้ามันเข้ามันก็มาทั้งสองกันเนาะ อืม
เออตัวใช้ได้แล้วด้วย
อืมตัวโตตัวโต
มีน้อยตัวแต่ว่ามันตัวใช้ได้แล้ว
ตัวสวยตัวสวยอ้วนๆด้วยท่านผู้ชม สวยๆอ้วนๆด้วยอืมโชคดีแล้ววันนี้ โชคดีแล้วได้ ปลาตัวสวยตัวงาม
มีสวายไม่ใช่น้อยนะตอนเนี้ย
อืม
สวายมีไม่ใช่น้อย
อ่าเห็นมันผุดอยู่
เยอะมาก
เห็นมัน
น้ำมันยังห่างอยู่ไม่น่าจะเข้ามาหรอก โดก็เยอะ
แต่ไอ้ดู มันมาจากไหนไวจังเลย
เข้ามาไง ประตูมันเปิดเข้ามาไง
โอ้มันช่างกล้านะ อืม มีไหมเอ้ยไม่มี ไม่มีกระตุก อ่ะสลับกันสลับกัน สลับกันนะท่านผู้ชม ชมยกยอชมยกยอ มาดูยกยอกันวันนี้ชมลุ้นปลานะมีตัวสวยไอ้กระโดดแล้วครับท่านผู้ชมกระโดดแล้วครับ <laughs> เห็นเลยครับสวยสวยสามตัวอุ้ยเมื่อกี้ก็สามตัวที่สวยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่เลยสวยงามมากท่านผู้ชมสวยงามมาก ตัวโตตัวโต
ดูมันเงียบนึกว่ามันจะไม่มี
เออตัวโตตัวโตแม่ อย่างนี้แหละ
ต้องคาดหนังอย่างดี
ได้คลิปสวยๆเลยท่านผู้ชม นี่อ่ะ โอเคเลย ได้คลิปสวยๆแล้วหยุด ตั้งหลายวัน
หายไปนานคนยกก็ไม่ไหว
หายไปนาน
คนยกก็เพิ่งจะทำบ้านเสร็จ
เออ
เออ
เสร็จแล้วแหละบ้าน
เสร็จนานแล้วทำกรงแมวไปแล้ว
อ๋อ ยกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ลุ้นเลยฮะลุ้นเลยครับ เออมี
โต้งจะเอาขา
มีไหมตรงตีแล้วครับตึงโอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว กระโดดเจ๋งๆเลยเฮ้ย สวยงามสวยงามท่านผู้ชมสวยงามสวยงามปลาสะอาดด้วย ปลาสะอาดปลาสะอาด สวยสวยสวย ปลาสะอาดงามเลย
ค่อนข้างจะหนาปลาตัวนี้
สวยสวยสวย
โอ้วันนี้ดูจะโดนบ่อยด้วย
มันสวยด้วยเนี่ยปลา
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่สวยงาม อืมเข้าท่าละ อย่างนี้มีหวังแป๊บเดียวเต็ม เต็มกระชังแน่ เอ้ยเอ้ยกระโดดอีกแล้วท่านผู้ชมตัวใหญ่โอ้ยทำไมปลามันเยอะอย่างนั้นน่ะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม สวยสวยสวย เออนี่แหละห่างหายไปนานโอ้โหได้ชมช็อตสวยๆอย่างนี้เลย
มีแต่ช็อตดีๆทั้งนั้นเลย้
โอ สวยงามสวยงาม เต้นหยิงๆเลยสวยสวยสวย
วันนี้เกมดีด้วย เกมดีวันนี้
เออมามาได้สวยเปิดบินได้สวยนะท่านผู้ชม เปิดบินได้สวยเปิดบินได้สวย สวยสวยสวย คู่เป็นคู่เลยสามตัวด้วยสองตัวด้วยฮะที เต็มมือเลยครับ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยรุ่นเอออันนี้เงียบนะ ไม่เป็นไร ท่านผู้ชม ช็อตสวยๆอย่างนี้ไม่เป็นไร มีสลับกันมั่ง สวยงามสวยงาม ปลาตัวใหญ่ ปลาอ้วน ปลาตัวใหญ่อวบอ้วนเลย อ่าอย่างนี้มีลุ้นมีลุ้นทุกช็อต มีลุ้นทุกช็อตมีอีกแล้วตัวเล็กๆหนึ่งตัว อ่าโอเคเลย ใช้ได้ใช้ได้ท่านผู้ชม นี่นะกลับมาไม่ผิดหวังจริงด้วย กลับมาเราก็ได้ดูช็อตสวยๆเลยท่านผู้ชมขอบคุณแฟนๆด้วยฮะที่ติดตามมาตลอด นี่นะฮะยกยอคนเดิมนะฮะนายพรานคนเก่า แฟนคลับที่ให้กำลังใจกันมานี่แหละครับ กลับมายกยอเราชมอีกแล้ว